เมื่อสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ได้รับคะแนนสูงสุดในดัชนีวัดความโปร่งใส ITA หรือ Integrity and Transparency Assessment จนคว้าอันดับหนึ่งประจำปี หลายคนช็อกจนสงสัยว่ามันได้ที่หนึ่งตรงไหน สตง.เป็นหน่วยงานอิสระที่มีภารกิจสำคัญในการตรวจสอบงบประมาณแผ่นดิน การใช้เงินของหน่วยงานรัฐ และการรักษาวินัยทางการคลัง แต่กระบวนการประเมินคะแนน ITA ในกลุ่มหน่วยงานระดับองค์กรอิสระ กลับเป็นการดำเนินการแบบผลัดกันเกาหลัง ต่างฝ่ายต่างถ้อยทีถ้อยอาศัย ช่วยกันประคับประคองไม่ให้คะแนนออกมาดูดีจนเวอร์ กระบวนการแบบนี้ย่อมทำให้เกิดคำถามขึ้นในสังคม ถึงความน่าเชื่อถือของกระบวนการการประเมิน และโดยเฉพาะต่อวิธีคิดในการวัดความโปร่งใสของหน่วยงานรัฐในภาพรวม ดัชนี ITA ซึ่งจัดทำโดยสำนักงานปปช.เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดระดับความโปร่งใสและธรรมาภิบาลในหน่วยงานภาครัฐ โดยอาศัยหลักเกณฑ์ เช่น การเปิดเผยข้อมูล การปฏิบัติงานอย่างมีคุณธรรม และการมีส่วนร่วมของประชาชน อย่างไรก็ตาม กระบวนการการประเมินกลับมุ่งเน้นที่การตรวจสอบเอกสารเว็บไซต์ ระบบตอบแบบสอบถาม และการจัดทำรายงานเชิงระบบ มากกว่าการสะท้อนสถานการณ์จริง หรือข้อเท็จจริงจากภาคสังคมที่ได้รับผลกระทบ ประเด็นที่น่ากังวลคือ แม้หน่วยงานใดจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมถึงการทำงานที่ล่าช้า ไม่ตอบสนองต่อปัญหาสาธารณะ หรือถูกตั้งคำถามถึงความไม่โปร่งใส แต่หากยังสามารถจัดทำเอกสารได้เรียบร้อย ตอบแบบประเมินได้ครบถ้วน และนำเสนอข้อมูลตามที่ระบบต้องการ หน่วยงานนั้นก็ยังสามารถได้รับคะแนนสูงจาก ITA ได้อยู่ดี ซึ่งอาจเป็นการส่งสัญญาณผิดๆให้กับระบบราชการว่า ความโปร่งใสคือเรื่องของเอกสารมากกว่าความไว้วางใจจากประชาชน กรณีของสตง.จึงอาจไม่เพียงเป็นการแสดงให้เห็นว่า องค์กรนี้มีประสิทธิภาพในการจัดการข้อมูลภายใน และมีระบบที่ดีพอจะผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับสูงเท่านั้น แต่อาจยังสะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างของกระบวนการวัดผล ที่ไม่ได้นำความเป็นจริงของสถานการณ์ มาเป็นส่วนหนึ่งของการให้คะแนน โดยเฉพาะกรณีที่สังคม ทราบดีถึงความไม่โปร่งใสของการก่อสร้างอาคารสตง.แห่งใหม่ที่พังถล่มลงมา เงินจากภาษีของประชาชนกว่า 2,000 ล้านบาท กลายเป็นเศษซากกระดาษไปทันที ไม่เพียงเท่านี้ยังมีการตรวจพบว่า สตง.มีการใช้เงินจัดซื้อของภายในอาคารสำนักงานแห่งใหม่ สูงเกินความจำเป็น เพราะถ้าเอาเรื่องนี้มาเป็นหนึ่งในเงื่อนไขของการประเมินความโปร่งใสด้วย ไม่มีทางเป็นไปได้เลย ที่สตง.จะคว้าอันดับหนึ่งในประเภทองค์กรอิสระ หากประเทศไทยต้องการระบบประเมินความโปร่งใสที่ตอบโจทย์ประชาชนอย่างแท้จริง การพัฒนา ITA ในอนาคต ควรขยับจากการวัดตามแบบฟอร์ม ไปสู่การวัดตามสถานการณ์จริง การพิจารณาคะแนนควรครอบคลุมถึงการจัดการข้อร้องเรียน การรับมือกับวิกฤต การเปิดเผยข้อเท็จจริงในเวลาที่เกิดความสงสัย และการตอบคำถามของสังคมได้อย่างตรงไปตรงมาและตรวจสอบได้ นอกจากนี้ควรมีการเปิดพื้นที่ให้ประชาชน สื่อมวลชน และภาควิชาการ เข้ามามีส่วนร่วมในการประเมินด้วย ไม่ใช่จำกัดอยู่แค่ภายในกลไกของหน่วยงานรัฐเท่านั้น เพราะในท้ายที่สุด ความโปร่งใสที่แท้จริงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากผู้ที่ถูกตรวจสอบ กลายเป็นผู้ประเมินตัวเอง หรือประเมินกันเองภายในระบบปิด ทั้งนี้ในกรณีที่สตง.หากยังเห็นว่าการเรียกคืนศรัทธาของประชาชนให้กลับมาเชื่อมั่นสตง.เหมือนในอดีตนั้น ก็อาจต้องเริ่มจากการแสดงสปิริตขอสละสิทธิ์การรับรางวัลนี้ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องกระบวนการประเมินคะแนน ITA ให้เล็งเห็นถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมด้วย ไม่ใช่หลับหูหลับตา อ่านแต่เอกสารที่เต็มไปด้วยผักชีโรยหน้าเพียงอย่างเดียว โดยการพิจารณาคะแนนควรครอบคลุมถึงการจัดการข้อร้องเรียน การรับมือกับวิกฤต การเปิดเผยข้อเท็จจริงในเวลาที่เกิดความสงสัย และการตอบคำถามของสังคมได้อย่างตรงไปตรงมาและตรวจสอบได้ ที่สุดแล้ว การเป็นอันดับหนึ่งจึงไม่ควรยึดติดกับรางวัล หรือสัญลักษณ์ของความสำเร็จเชิงระบบเท่านั้น หากแต่ต้องเป็นหลักฐานของความน่าเชื่อถือ ที่ประชาชนสัมผัสได้จริงด้วย